พระพิฆเนศส่งข่าวถึงคุณ ความโชคดีเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ และราศีกันค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่าโชคลาภเริ่มมา ดวงปรับเปลี่ยนทิศทางดีขึ้น จากที่เจออุปสรรคสารพัด นับจากนี้จะเบาบางลง การเงินการงานที่ติดขัดถือว่าฟื้นตัวดีมาก จะกลับมาตั้งหลักชีวิตได้ดี มีผู้คนเมตตาช่วยเหลือ ดวงเป็นที่อุปถัมภ์ค้ำชู หากอยู่ในศีลห้าจะมีแต่ความรุ่งเรือง ชีวิตไม่นิ่งเงียบ เงินที่มีปัญหาจะกลับมามั่นคง ใช้หนี้สินบางส่วนสำเร็จ ดวงจะได้ลาภเพื่อมาปลดหนี้บางส่วน ทุกต่างๆเบาบางลง ดวงถือว่าจะมีชื่อเสียงเด่นดังดี คิดทำสิ่งใดจะส่งผลสำเร็จ ชีวิตที่หม่นหมองจะกลับมาสดใส แล้วสำหรับคนที่เกิดในราศีกุม ราศีมีน ราศีสิงห์ และราศีพิจิกค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่าจะได้ลาภจากบรรพบุรุษ คนในครอบครัวจะมีข่าวดี เรื่องร้อนใจจางหาย สิ้นพันเคราะห์ที่กังวล ครอบครัวจะกลับมาสุขสันต์ดี ใครที่ป่วยไม่สบายจะดีขึ้น มีดวงจะได้แก้บน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงแคล้วคลาดดี ชีวิตที่สะดุด มีความกดดันจนทำให้เครียด จะกลับมาผ่อนคลายสบายใจ ดวงจะได้รับเงินพิเศษ เงินโบนัส ได้รางวัล ส่วนแบ่งของมีค่าทางใจ การคุยเรื่องทรัพย์สินใหญ่ รวมถึงโอกาสที่ดีเรื่องการงาน การจัดบ้านใหม่ ปรับทิศทางฮวงจุ้ย จะทำให้คุณมีโชคที่ดี ชีพจรลงเท้าจะได้เดินทาง มีคนทางไกลติดต่อมา ใครคิดขายอะไร มีแนวโน้มจะสำเร็จสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีเมษ ราศีตุล และราศีธนูค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่า ดวงเกี่ยวข้องกับสายมูโดยตรง การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แก้บนบาน การได้พรตามที่ปรารถนา ใครยื่นเอกสารอะไรในช่วงนี้ รวมถึงการสอบแข่งขันมีโอกาสคว้าชัยชนะ ดวงเป็นที่เมตตาแก่คนรอบข้าง และมีแนวโน้มขยับขยายช่องทางทำมาหากิน ดวงชนะหมู่มาร และจะได้รับของมาสักการะบูชา รวมถึงมีดวงจะได้ทำความงาม การดูแลตัวเอง เบอร์รถอาจจะนำพาโชคลาภมาให้ รวมถึงดวงยังเด่นด้านธุรกิจ การหาความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิต การปรับทัศนคติของตัวเองที่ดีขึ้น ชีวิตเริ่มปลงปล่อยวางได้ ลูกหลักพระแม่กาลี ได้แก่คนที่เกิดในราศีมีน ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีกัน และราศีพิจิกค่ะ เขาบอกเอาไว้ว่าคุณเป็นคนหน้าดุ ดูขี้เหวี่ยง แต่จริงๆใจดีมาก เป็นคนตรงรักความยุติธรรม เห็นอะไรไม่ถูกต้องคุณจะไม่ยอมเสียเปรียบใคร ถ้าดีด้วยคุณให้กลับไปเป็นเท่าตัว แต่ถ้าร้ายมาก็พร้อมลุยแบบไม่ฟังใคร ที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะ กับคนที่ไว้ใจ แต่หลังจากนี้ไป พลังพระแม่กาลีจะปกป้องคุ้มภัย คนคิดร้าย สิ่งร้ายๆจะออกไปจากชีวิตคุณ